สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel
เย่
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่
ถูกต้องจ้า ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ
ยังไง
ยังไง
กลั้นมากอันนี้บอกว่าส่วนตัวคือกลั้นมากเพราะน้องๆ
อืม
Stray Kids เขา comeback อัลบั้มใหม่จ้า
เย้
เหมือนจะเป็นอัลบั้มพิเศษช่วงปลายปีก็เลยจะเป็นอัลบั้มแบบคริสต์มาส
โอเค
อืม
น
อ่าอุ๊ยอ
อยากฟัง
ะ
ยากย้อนกลับไปใส่เขียวแดง
จังเลยว่าจะเป็นแบบไหน
ใช
เลยอ่ะ
เออ่
ทุกคนนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็เซอร์ไพรส์ได้แบบจุกๆเพราะวันจันทร์ปล่อย1
อืม อืม
MV วันอังคารปล่อยอีก1 MV
จึงไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ลดปะ
ดีมากดีมาก
ลดปะ
เป็นวงที่ทำ MV เกือบจะทุกเพลงใน track เลย
จึงใช่
ใช
ในอัลบั้ม่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจัดไปเลยค่ะ 2 เพลงต่อเนื่องกันแบบจุกๆนะจ๊ะซึ่งก็คือเพลง
ได้เลย
Christmas Eve 1 เพลง
อืม
และเพลง Winter Fall อีก 1 เพลงจ้า
อุ้ย ต้องเป็นเพลงแบบไหนดีนะแบบนี้
นี่อันนี้เอาตรงแม้ว่า กลั้นยังไม่ฟังเพลงด้วย
เป็นเพลงใหม่แบบ
เพลงใหม่
ใหม่
ใหม่เลยใช่
ใหม่เลย
เลย
ป่ะไม่ได้ cover เนาะโอเคค่ะ
ใช่ ยังไม่ได้ฟังเพลงแต่ว่าปั่นวิวให้
ตื่นเต้นอ่ะ
อืมดีมากดีมาก
อยากฟังแล้วอ่ะ
เพราะว่าทำหน้าที่ใช่และบั้ม
เรา จะละมุนหรือไม่
ซื้อแล้วนะคะทุกคนรอมันมาส่งนะคะเราก็จะได้
อืม
รอ
แกะนะคะทุกคน
เอออันบง
รอ
โอเคจ้ะแต่ว่าอย่าลืมไปดูเต็มๆได้ใน
unbox
Facebook
Facebook นะคะผม
ฝากสเตย์ด้วยค่ะสเตย์รู้อยู่แล้วเนาะไป
อืม
ใช่แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกๆช่องทางของ Watch Why Channel ด้วยนะ
ฝาก ด้วยนะคะ
ฝากด้วยคร
จ๊ะ ขอบคุณคัรับ
บ
งั้นเดี๋ยวเราไปดู
ไปที่ track แรกกันก่อนไหม
track แรกก็คือ Christmas Eve
Christmas Eve
อืม
ฉันรู้สึกถึงความหนาวหนาวขึ้นมา
แต่ว่า Christmas Eve อันเนี้ยแปลกๆ เพราะว่ามันเติม L ข้างหลัง
ข้างหลัง
อ๋
คริสต์มาสเกล
เออ Evil
อ
Evil Christmas EveL
อีแล้ว
เอเวล
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะลองดูกันจ้า เย่อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคะ
เฟซบุ๊ ก
ใช่ครับ
ทุกคน
เอาเพลงไหนก่อนดี
เออ
เพลงแรกก่อนละกัน
เพลงแรกก่อน
อ่ะเพลงแรกก่อน
กลับไปที่ความสดใสกันละกันนะคะ
Christmas EveL
อืม
ใช่เว็บชอบมาก
เราชอบเหมือนดูหนังฝรั่ง
จริง
เหมือนดูสกูบี้ดูอะไรสมัยแบบเนาะ
เป็น เป็นซานต้าแบบ
high school เป็นซานต้า
ห้าวๆอ่ะ
ซันต้าฮาวฮาวจริง
ซานต้าห้าว
รับภารกิจแล้วเอาพร้อมเตรียมพร้อมนะอ่ะไป
กริมกริม เออ
พออ่านความหมายแล้วตลกมากเลยทุกคน คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปิดซับไทยอะไรเงี้ย เราคิดว่า
อืม
เราดูแล้วก็คงจะรู้สึกว่าดูเป็นซานต้าที่กวนๆดีดูแบบปั่นป่วนนิด
อืม
อืม
นึงอะเนาะตอนที่แบบเขาหมุนหมุน
ใช
ใช่
หมุนหมุ่นกล้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพออ่านแล้วขำเดียเขาก็เหมือนพูดความแบบหิมะมันก็ลำบากนะอะไรแบบเนี้ยทุก
เออ
อืม
คนเออน่ารักดีอะ
เนี่ย
ท่อนแรปคือฮา
น้ำเปียกถึงเข่าเลยเนี่ยลุยมา
ใช่ หิมะก็ดำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ความเป็นซันต้า
เออ
ก็คือเซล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 เทศกาลอะไรอย่าง
แซวๆแบบเออใช่ข
ใช
เงี้ยนึกออกไหม
ำๆ
่
บางทีจริงๆอะถ้าเกิดว่าเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะบอกว่า มึง กูเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริง
นะ
ให้กูไปส่งเลยนะ
ให้กูไปส่งอะไรนะนึกออกไหม
จริง
แบบตลกมากที่แบบมีอะไรนะลื่นคือเออ
ทุกปีทุกปีเหนื่อยเหลือเกิน
ลื่น
เรารู้สึกว่าถ้าแบบหิมะตกมันคงลื่นมากจริงทุกคน
มึงมันลื่นจริงนะเว้ย
เพื่อนเราอะเคยหงายท้อง
มึ
อักลงไปเลยอะ
งมันลื่นจริงและเจ็บด้วยนะ
ใช่
เจ็บมากคือ
แข็งมากอะ
เราจะชอบหิมะแค่แป๊บเดียวมึง
อืมใช่เพราะว่าหนาวก็
อืม
ถ่ายรูปเสร็จเราจะไม่ชอบอีกเลยมึงจริงๆอันนี้กล้าพูดเลยอะ
คือหนาวจัดนะ จริง เพื่อนเราก็เคยเพื่อนเราก็พูดแบบนี้เหมือนกับเพื่อนอะพูดแบบคล้ายๆกับในเนื้อเพลงนี้เลยเราเลยอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันขำดีเพราะว่าเพื่อนบอกว่ามึงมันสกปรกนะแบบ
ใช้ชีวิตยากมากเลยอะมึง
ใช่มึงจริง
ใช้ชีวิตก็ยากแบบเดินก็ลำบากรองเท้าถ้าไม่เหมาะสมก็คือลื่น
ๆใช่มึงซื้อรองเท้าใหม่
ใช่
คือถ้าเกิดใครที่คิดว่าจากไทยไปเราว้าวซ่านี่เคยไปตั้งแต่เจอ first snow แรกจนถึง
อืมอืม
อืม
จบทริป7 วัน กูหิมะล้วนไม่ joy เลยสกปรกลื่น
ไม่จอย เออใช่
ไม่หนุกอ่ะ
หนาวไม่มันเหมือนมันเป็นฝน
ใช่มันเหมือนฝนทุกคนมันเปียกด้วยนะ
มันเหมือนฝนอะมันทำให้เราเที่ยวไม่ได้นะทุก
เตยเคย
เหนอะหนะไหม
คน
เจอหนึ่งครั้ง
แบตหมดเร็วมาก
อืม
ใช่มึงมัน
กล้องมือถือกลัวพังมากคือกล้องทุกกล้องที่หยิบขึ้นมามึงเป็นฝ้าแบบเป็นฝ้า
จริง คือมันก็สวยแวบเดียว
เออเออมันสวยแบบเดีย
สวยแต่ก็ทรมานอยู่เหมือน
ว
มันก็ทรมาน
กัน
ได้กินไวน์
มากทุกคน
อืม
ร้อนๆก็ได้ข้าวสวยก็แค่นั้นแหละ
จริงไว้ร้อนๆ
จริงได้แค่นั้นแหละทุกคนแต่ว่าอ่ะถือว่าก็
จริง
relate กับเทศกาลเนาะ
และนี่แบบแต่เนี้ยชอบท่อนเนี้ย
อืม
Jingling
อืม
เออเออ
โอ้ย
อืมอืม
ใช่
ชอบ
ใช่ใช่
ใช่ท่อนนี้มีเสน่ห์
มาก
มึงติด
ช่วง
มากนะ
หูมาก
ที่มันเวียนกล้องนิดนึงนั่นใช่ปะ
เหมือนสะกดจิต
ใช่
แบบตั้งแต่ลองด้วยฟิลิกรอบแรกแล้วก็
คือเหมือน
อืมอืม
มาฮยอนจินป้า
อืมอืมอืม
เออ
คือเสียงแบบ
จริงก็เก่ง
แบบเราชอบมากเท่านั้น
โ
เวอร์
นะรู้สึกว่ามันติดหูมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการ
ห
parody เพลงคริสต์มาสที่ดีมาก
อืมอืมอืม
เออใช
จ่ริงตั้งใจเลยแหละ
ตั้งใจแหละเนาะอันนี้คือรู้สึกว่าคอนเซปต์อันนี้คือดีมากๆกับบั้มเนี้ยรู้สึกว่าเป็นแบบออกมาแล้วคือ
ใช่ จริง จริง
กราฟิกแตกแต
แบบก็คือแบบกราฟิกแต่ motion ต่างๆ
น
อืมใช่
อะไร
เนาะ
ใช่
เงี้ยน่ารัก
อันนี้ชื่นชมค่ายนะเรารู้สึกว่าค่ายพยายามที่จะใช้กราฟิกอะไรกับ
เป็น Christmas EveL จริง
Stray Kids แบบเยอะมาก
ๆเยอะมาก
โอ้
หนักๆหนักๆเป็นอีกวงหนึ่งที่ค่อนข้างแบบกราฟิกแตกต่างมากของ
จริงจริง
อืม
JYP อ่ะซึ่ง ทำได้จริงแล้วมันเป็นเสน่ห์ของ Stray Kids
ใช
น่ารักมา
จริงๆแบบ
่
ก
เนาะและนี่ก็คือมีความเป็น Stray Kids แบบเต็มเต็มมากทุกคน
สูงมากเพราะว่าน้องน่าจะแต่งกันเองอยู่แล้วว่าใช่ไหม
ใช่น้องน่าจะทำกันเองอยู่แล้วแบบ
ๆอืม
คือแบบ
ธีราชาก็คือแรปแซบ
จริงแล้วชอบการที่เกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลทั่วโลกแล้วก็แบบเอามาแบบเขียนให้มันแบบขำขันมีท่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ อืมอืม
น่ารักดีอ่ะเราชอบ
ใช่
มันฉีกไปเลยจากเพลงคริสต์มาสที่เราคาดหวังไว้ที่เราจะได้ฟังอ่ะ
ตอนแรกนึกว่ามันจะมาแบบ
คือแบบ
น่ารักสดใสุ่
อ
กรุ่นๆ
ถึงไหมเออ
นๆก็ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอันนี้ไงคิดว่าเป็น
เออ
Christmas Eve ก็อ่ะกูตีไว้ก่อนว่าอุ่นชัวร์
คิดมา
แต่มาแบบ
อีเวลจ้
อี
Evil
แต่มันก็แบบ
เวลจ้า
า
StrayKids ดีเลยแบบ character ชัดมากแบบคริสต์มาส
เนาะ จร
อืม
อย่างเงี้ยแหละคือคริสต์มาสแบบ StrayKids
ิง น่ารักจังทุก
น่ารักชอบ
ใช
คนเป็นอีก่หนึ่งเพลงที่ดีใจที่ได้ฟัง
ชอบ ซันต้าซันต้าร้าย
เอ
สันต
จริงแบบ
อ
ราย
ก็มา
แต่ว่า
จริง
ๆเออ
ครับ
มาที่เพลงที่สอง
เอ
อืม
อ
Winterfall โอ้โห
ก็ฟองโอ้โห
อกหักเลย
อกหักเลย
ทุกคน
อกหัก สวิตช์แบบจึก
ดำมืดเลย
จริง ทุกคนมันคือแล้วด้วยความที่เพลงอ่ะมันก็ relate กับเทศกาลด้วยความที่คริสต์มาส่อ่ะมันเป็น
ใช
เทศกาลที่เราต้องใช้ชีวิตกับคนที่เรารักอยู่กับคนในครอบครัวต่างๆแล้วมันก็อากาศหนาวอ่ะมันยิ่งเหงาวะหรอกไหมแล้วพออ่กหักอ่ะเธอไม่อยู่อ่ะแต่เธอไม่นั่นอ่ะงั้นฉัน
อือหือ ใช
move on ก็ได้ฉันหาความอบอุ่นให้ตัวเองเผาตู้โทรศัพท์เลยจ้ะ
อืม เผาเลยจ้า
เออไม่โทร
เผาตู้
ไม่โทรแล้ว
แล้ว
เราชอบนะคือศิลปินเกาหลีอะเขามักจะคำช่วงเนี้ยแหละตามเทศกาล
เออ
อืมอืมอืม
ส่วนมากเขาจะ คำตามฤดูทุกคน
อืมอืม
อืม
ซึ่งการรอบั้ม Winter ช่วงปลายปีเป็นอะไรที่แบบเรารอคอยมากเลยอะ
ชอบชอบเพลงช่วงนี้เนาะ
ใช่เพลงช่วงเนี้ยมันจะเพราะมันจะเป็นเพลงที่แบบ
อืม
เนี่ยมัน
relate กับเทศกาล
relate มันจะเป็นเพลงโชว์เสียงไม่ ballad ไปเลยก็จะเป็นเพลงช้าแบบเนี้ยซึ่งเราชอบนะกับการที่อิงตามแล้วมันก็จบในเพลงเดียวที่แบบ
อืม
อืม
มึงเหงาเหงาเหงาเสร็จแต่กู move on นะ
อืม
มันเหมือนให้กำลังใจแฟนคลับในช่วงที่แบบจะหมดปีแล้ว
เออ
เพราะมันก็เหงาเนาะเออ
อะถ้ามึงยังติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ move on เถอะปีหน้าเริ่มใหม่ชีวิตเราอย่าไปจบสิ้น
move on เถอะปีหน้าเริ่มใหม่
อื
อยู่แค่ตรงนี้ไง
จริง
ม
ซึ่งเราว่าเฮ้ยความหมายมันดีมากเลยอะอันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่เปิดซับดูนะคะถ้างั้นก็
เอ
ใช่
ไม่รู้เรื่อง
อ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกไปก็คือว่ามันเป็นเพลงคริสต์มาสที่เราชอบโทนสีมากมันไม่มีความขเขียวแดงอะแต่มัน
หนึ่ง
อืม
เป็นดำขาว
อืม
แล้วก็มีเออขาวคือขาวเลยหิมะหิมะเอ
จริง ยอมสวยมาก
เออทุกคนดีมากเรารู้สึกว่าสีของ
อยอมสวย
WinterFalls คือดีมากๆมันเป็นคริสต์มาสที่เรารู้สึกว่าแปลกใหม่
อืม
ใช
อืม่
จริง
ถ้าเกิดออกมากับสถานการณ์แบบนี้นะเราว่า Stray Kids ก็ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเลย
จริง
กับเพลงปกติที่เรารอคอยมาคือทุกปีมันจะต้องมีอยู่แล้วศิลปินที่ทำบั้ม
อืม
เออ
พิเศษช่วงปลายปีใช่ปะแต่นี้เราถือว่าโหมาแนวนี้คือว้าว
อืม
ฉีกเหมือนกันนะเออ
ซ่าฉีกมากฉีกมากแล้วก็ดีใจที่ได้ทำนะคะไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่อาจจะได้
ฉีก
อืม
ลงก่อนคริสต์มาสแหละทุกคนแต่ว่า
อืม
เราว่า mood ทุกอย่างยังแบบน่าจะฟังกันไปยาวๆจนถึงปีหน้าได้เลยนะคะช่วง
อืม
อืม
คริสต์มาสก็คงได้มาฟังกันเนาะ
ใช
อืม
จริง
จริงๆคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เราอินมากกว่าวันอื่นๆในแบบ
่
ชอบเนาะ
อืม
เราชอบมาก
ชอบ
มันเป็นการ
คือ
กลิ่นเทศกาลอ่ะ
เฉลิมฉลอง
ใช
มันน่ารัก่แล้วก็เวลาเดินห้างหรืออะไรเงี้ยได้ยินเพลงอะไรแล้วมันจะรู้สึก่สดใสขึ้นมา
ใช
ใช่
โดยที่แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันน่ารักดี
ถูก คือพอเข้าธันวาปุ๊บเราชอบแล้ว
ธันวาแบ็กก็จะต้องมี
เออ แล้วอากาศมันจะกำลังดีพอดีในประเทศไทย
คุณแม่หมี แม่หมีมาบอกว่า I'm back
มาตั้ง มาแล้วมา
อืม
มาลา
มาตั้งแต่
มาแล้ว
แล้วค่ะ
เดือนที่แล้วแหละพร้อมแล้วค่ะ
มาแล้ว
ใช่ค่ะถูกต้องกลับขึ้นแล้ว
กราฟขึ้นแล้ว
อืม
ถูกต้องทุกคน
แฟชั่นไอแลนด์เราก็ตั้งตั้งแต่เดือนตุลาคมละ
ตั้งต้นไม้
ต้น
จริง
ใช่
ไม้
ต้น
คือรู้สึกว่า
ใช
ต้นไม้
คริสต์มาส
มันเป็นม่วลแห่งความสุขช่วงนี้เนาะก็
เออมันจะเป็นช่วง happy
ขอบคุณน้องๆที่ทำอัลบั้มมาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างความสุขให้แฟนคลับในช่วง
ใช่
ใช
ปลายปีแบ่บนี้อะไรเงี้ยกับความหมายที่แบบให้ move on เหมือนแบบ
อืม
อืมให้
โอเคค่ะ
ให้กำลังใจ
กำลังใจน
ได้
อ่ะ
ะ
คือตอนแรกก็เศร้าอยู่แหละ
ใช่
อืม
กรุ่นๆมา
แต่เราชอบมากเลยอะที่ตอนแรกมันไม่ได้จบเศร้าเนาะเราแอบชอบความหมายมาก
แล้วก็ ใช่ตอนจบแบบดีเออทุกคนแบบ move on แบบได้ยิ้มอะไรอย่างงี้เพราะตอนแรกๆทุกคนหม่นมาก
หม่นจริง
อืม
แล้วน้องมายิ้มตอนท้ายแบบเออน่ารั
ทุกคนผลมาก
จริง
ก
เผาตู้โทรศัพท์ชอบมาก
ดีใจมากเผาแม่งกู move on แล้วค่ะจบ
เผาตู้
ใช
เออ่ไอ้ตู้นี่มันช่างตอกย้ำซะเหลือเกิน
เขามันค่ะอย่า
เผาแม่ง
จริง
ให้เห็น
เผา
จริง move on กันเถอะค่ะทุกคนเนาะ
เออ
ก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าบั้มจะมาเมื่อไหร่ทุกคน
อืม
ค่ะ
พีไปแล้วนะ
ใช่
อืม
คะ
แล้วเพลงในอัลบั้มเนี่ยจะทำ MV สักกี่เพลงจุกเหลือเกินนะคะ
ใช่ ถูกต้องทุกคน
อืม
JYP กับ Stray Kids ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
แล้วก็มีทั้งแบบว่า limited version แล้วก็ standard version ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เรียบร้อยค่ะ
รอลุ้นรอลุ้น
เรียบร้อย นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้การ์ดใครนะคะทุก
ได้ค่ะ
เอ
คน
ใช่ก็ไม่รู้จะได้แกะในปีนี้หรือเปล่าถ้าลากไปถึงปีหน้า
อ
ต้องรอดูว่ามาถึงตอนไหน
ก็ฝากติดตามด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องๆกันในงานปลายปีด้วยแล้วก็ปีหน้ากับ
อืม ครับ
อะไรใหม่ๆแล้วว่า
Stray Kids
Stray Kids คือเป็นอีกหนึ่งวงที่
ไม่แผ่วแน่นอน
ที่จับตาเลยว่าปีหน้าเขาจะมีอะไรเราเซอร์ไพรส์เราอีก
เออ
อืม
จริง
ทุกคน
ตอนนี้พาน้องไปรับรางวัลก่อนนะคะ
คาดหวังได้ ใช
จริ
อืม
่
ง
เราติดตามงานปลายปีของน้องๆอยู่นะ
จ้า
ใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
จิงโกลิงโจลิงเด้อ เด้อ